สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เรามาสร้างมุมมองใหม่ของคำว่าโควิดกันดีกว่าครับ เรามักจะได้ยินคำว่าโควิดแล้วก็ตามมาด้วยคำว่าแย่ หรือไม่ก็ได้ยินคำว่าแย่เพราะโควิด ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ยินสองคำนี้ คือเมื่อ2วันที่ผ่านมาแม่ค้าเข้ามาดูผักชีในแปลงนี้เลยนะครับ ซึ่งสามารถนำออกสู่ท้องตลาดได้แล้ว แต่แม่ค้าบอกกับผมว่าราคาช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลย เพราะโควิด ทำให้ผมเอาคำว่าโควิดมาคิดเล่นๆว่ามีอะไรดีบ้าง สิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับ ปัจจุบันเราออกนอกบ้านก็จะใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโควิด แต่ผลที่ได้ตามมาจากการใส่หน้ากากอนามัยป้องกันโควิด ก็คือมันยังสามารถช่วยป้องกันฝุ่นละออง หมอก ควัน ที่จะเข้าสู่ร่างกายเราได้ ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น ข้อที่2จากที่เรามีระยะห่างในการพบปะสังสรรค์ มันก็ทำให้เรามีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น มองดูในกระเป๋าสตางค์ก็เห็นเงินที่เหลืออยู่ เอาเงินไปใส่กระปุก สร้างการออมให้กับเราได้ และข้อหนึ่งนะครับ จากเราเคยจับจ่ายใช้สอยกันแบบอยากได้อะไรก็จัดมา ถูกใจอะไรก็จัดไป แต่ในปัจจุบันเราจะจับจ่ายใช้สอยอะไรทีนึง เราก็ต้องคิดกันก่อนว่ามันจำเป็นหรือเปล่า มันคุ้มไหม ซึ่งมันก็สร้างให้เรามีนิสัย รู้จักประหยัด มันก็ยังฝึกความอดทนให้กับเราอีก อดทนที่จะให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อจะได้อยู่อย่างรอดปลอดภัยจากโควิด แล้วอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความคิดผมเลย จากที่แม่ค้าบอกว่าช่วงนี้ราคาไม่ดี เพราะโควิด ผมก็เลยลองเอารายได้ ที่จะเก็บผักชีต้นสดแบบนี้ขาย มาบวกลบคูณหารกับค่าใช้จ่าย ผลออกมามีค่าเท่ากับศูนย์ เราต้องแก้ปัญหายังไงกันดี เราก็ต้องปล่อยผักชีให้มีเมล็ด เพื่อจะเก็บเมล็ดผักชีแห้งเอาไว้จำหน่าย ซึ่งเมล็ดผักชีแห้ง สามารถเก็บไว้ได้นาน เราพอใจราคาช่วงไหนเราก็เอาออกจำหน่ายช่วงนั้น มันก็ทำให้เรารู้จักการแก้ปัญหา แล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าเรา และข้อนี้นะครับในส่วนตัวของผมคิดว่ามันดีมากๆเลย ไม่ว่าเจ้าโควิดจะอยู่หรือออกไปแล้ว ถ้าเราทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ผมพูดมาเมื่อข้างต้นได้จนติดเป็นนิสัยความเคยชิน ผมเชื่อเลยครับ ว่าอนาคตข้างหน้าของเราลูกหลานเรา จะเจอกับสิ่งดีๆอีกมากมาย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เมื่อเจ้าโควิดมาอยู่ข้างบ้านเราแล้วเราลองเปิดใจรับเจ้าโควิดมาเป็นเพื่อนบ้านกันเถอะ แต่เราก็สร้างรั้วสร้างกำแพงป้องกันบ้านเราไว้ด้วยนะครับ วันใดวันหนึ่ง โควิดย้ายออกไป รั้วกำแพงก็ยังอยู่กับบ้านเรา ช่วยปกป้องพยานอันตรายต่างๆนานาที่จะเกิดกับบ้านเราต่อไปได้ ถ้าเราเจออะไรที่คิดว่าแย่ให้ลองมองมุมกลับกัน เราอาจจะได้เห็นคำว่าดีๆในคำว่าแย่นั้น ผมขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะทำให้ทุกคนเดินไปข้างหน้า อย่างมีความสุขและรอยยิ้มนะครับ ถ้าท่านใด มีความคิดเห็นอะไรก็สามารถแสดงไว้ได้ด้านล่าง แล้วอย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน เราจะเดินไปข้างหน้า อย่างมีความสุขและรอยยิ้ม ไปพร้อมๆกันนะครับ